โอ้ แม่เจ้า นี่ก็คือ รายการผ่านงบประมาณของชมรมรังสรรค์ไทย งบประมาณที่ได้มากว่า สี่แสนล้านจากอุโซและวันนี้เราก็จะมาทำเครื่อง พับผ้า ผมเอาอะไรมาบ้าง หนึ่ง คัตเตอร์ สอง ไม้บรรทัด สาม ปากกาเคมี ต่อมาฟิวเจอร์บอร์ดแผ่นใหญ่ๆ หนึ่งแผ่น ทำไงกันบ้าง หนึ่ง ตัดเจ้านี่ออกมาด้วยขนาด เจ็ดสิบสอง คูณ ยี่สิบห้า เซน สองแผ่น และสอง ตัดเจ้านี่ออกมาขนาด สามสิบหก คูณ ยี่สิบห้า เซน หนึ่งแผ่น และสุดท้ายฟิวเจอร์บอร์ดแผ่นใหญ่ๆ แผ่นประมาณนี้ เอาให้มันใหญ่ กว่าแผ่นแรก ประมาณนี้ ให้มันพับได้อย่างนี้ เหลือขอบไว้นิดนึง โอเค อ่ะ ขั้นแรก ผมแปะแล็กซีนเอาไว้อย่างนี้ อ้อ ผมลืม ผมมักจะหยิบของชมรม มาใช้โดยพลการและไม่บอกใคร อ๋อดิผมเจอแล้ว นี่มันคือแล็กซีนสีฟ้า อย่างดี ผมมักจะทำอย่างนี้แหละ เพราะของมันเก็บอยู่ในห้องผม แปะมันลงไปอย่างนี้ ไหนเลยดูสิ คุณเห็นไหม โอ้ สวยงาม นะครับ และอีกแผ่นหนึ่ง และคุณต้องระวัง ไม่ให้ ช่วงตรงกลางนี้ มันแคบเกินไป คุณจะพับไม่ได้ ให้คุณ นำแผ่นนี้แผ่นเล็ก มาทดสอบดูว่ามันแคบเกินไปหรือไม่ และเอามาเทียบกันดู อย่างนี้ คุณเห็นไหม ขั้นตอนต่อไป หยิบกล้องเข้ามาใกล้ๆสิ ขั้นแรก mark มันก่อน ไม่ให้มันขยับ เวลาที่คุณจะ mark เอ่อแล็กซีนมันยาวๆ mark ไป ปั๊บ และขั้นต่อไปคุณก็ดึงมันออกมา ยาวๆ แบบนี้ โอเค เรียบร้อย แล้วกรีดมัน ให้เรียบ ผ่านไป ฉีกแม่ง ต่อไปอีกด้านเพื่อความแข็งแรง ดึงมันไปยาวๆ เสร็จ ใกล้จะเสร็จแล้วใจเย็นๆ และขั้นต่อไป มันคืออันสุดท้าย แบบนี้ จำไว้ โคตรเท่เลย มาร์คมันไว้ก่อน ให้มันขยับ เนี่ย สวยงาม แล็กซี่มัน เนี่ย เนี่ย และอีกด้านเพื่อความแข็งแรง ย่อโอ้ยเบี้ยวไม่นะ ช่างแม่ง ขาดด้วย และนี่ก็คือเครื่อง พับผ้าของชมรมรังสรรค์ไทยตัวแรก จะใช้การยังไงไปดู และนี่คือเสื้อให้คุณวาง แบบนี้ เห็นไหม อ๋อจัดให้เรียบ ครับ หนึ่งที โอเค สองที และสุดท้าย สามที ไง เอา อาจจะวางไม่ดีมันเลยเบี้ยวเอาไป หนึ่งที สองที